สวัสดีค่ะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ มาดูตอนที่รถแมคโครนะคะ ช่วยยกพี่ชายน้อยขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังใส่สายพานไม่ได้ค่ะ เราก็ใช้แมคโครนะคะพยุงตัว ที่พลายคำน้อยขึ้นนะคะ เพราะว่าพี่ชายน้อยไม่ยอม ยกตัวขึ้นนะคะทำให้ใส่สายพานไม่ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ ยังไง ยังไง ระวังอันปลอนสลดเราเด้อเวลาอยู่บืน เองจำกันหัวเซอร์อันไหนนึ
เกาะตรงนี้เลยบ่เกาะไทยนี่เลยบ่ เวลาไอ้ดูเถอะ ไอ้นั่นกวนสลดโน่
ปลอนเซอร์เท่
เน่หัวเนี่ยมามุ้ย
ปลอนเซอร์เท่ๆค่ะ
ร
อเอาขนาดขึ้นแล้วมั้ง
ก็ขอขอบคุณควานออสนะคะที่ ติดงานก็ยังมาช่วย ยกพี่ชายน้อยลุกขึ้นวันนี้นะคะ เราก็โทรไปรบกวน ควานออสตั้งแต่ตี 4เลยนะคะวันนี้
มันยังปล่อยสลดโอ้ยตัวชื่อรถได้
ปลอนเซอร์เรียบร้อยปะกัวเออ
ลงตัวยิงด้วยลงตัวยิงด้วย
เลยแม่ลืมเปล่า
ฮะ
ลืมเปล่าลืมแทงพวกเลย
คือหาป้ายวะ
นี่นะคะบริเวณที่ พลายคำน้อยนอนนะคะ ตัวจะอยู่บริเวณนี้ค่ะก็ จะพยายามลุกนะคะ ขยับตัวไปเรื่อยๆค่ะจนถึงบริเวณนี้ค่ะ สังเกตดูก็จะเห็นรอยนะคะรอยที่พี่ชายน้อยพยายามลุกเองนะคะ ก็ขอให้ลุกขึ้นได้นะคะพี่ชายน้อย อันนี้ก็มาช่วยด้วยกัน3คนนะคะ3ท่านนะคะควานช้าง
ลวงเลยไม่ยุ่งเลยได้ดูพอดี
เดี๋ยวเรารอไปดูตอนยกนะคะ ค่ะลุกขึ้นได้แล้วนะคะ รอดูพี่ชายน้อยจะลุกยังไงนะคะ เฮ้ ลุกขึ้นได้แล้วค่ะ
แล้วต่อไปจะให้ไปนอนที่ไหนคะ
ต่อไปก็เข้าซองค่ะไม่กล้าปล่อยให้นอนแล้วค่ะเพราะว่า ร่างกายขนาดร่างกายแข็งแรงเขายังนอนลุกไม่ขึ้นเลย
แล้วก็เราต้องประหยัดงบเพื่อที่จะไปปั่
ใช่ค่ะ
นในอาหารของเขานะคะเพื่อให้เขาแข็งแรงนะคะ
จะอ้วนดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ดีใจที่พี่ชายน้อยลุกขึ้นได้เนาะ
ครับ
เมื่อกี้บ่นหิวข้าวแล้วนะคะนี่คุณแม่พามาตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะคะนี่
หนูไม่ได้บ่นครับ
น้ององุ่นบ่น จะอ้วนไม่ได้บ่นน้ององุ่นบ่นหิวข้าวนะคะ ล่าสุดก็ลุกขึ้นได้แล้วนะคะก็
เป็นเวลา
ประมาณช่วงเย็นนะคะประมาณ
6:52 นาทีนะคะ ลุกขึ้น
ค่ะ ประมาณช่วงเย็นนะคะถึงจะพาเดินกลับไปนอนที่บ้านคืนนะคะเข้าซองคืนแล้วก็นอนกับสายพานเหมือนเดิมนะคะ ก็เดิมทีเราบอกว่า อยากให้พี่ชายน้อยได้นอนทุกคืนนะคะแต่ว่า คงจะให้นอนไม่ได้แล้วค่ะต่อไปเพราะว่า เสี่ยงต่อการลุกไม่ขึ้นค่ะแล้วก็ ไม่เป็นการดีค่ะถ้าใช้รถแมคโครยกบ่อยๆนะคะ เราก็ขอมาถ่ายอยู่ห่างๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังเอาเชือกออกไม่ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณควานออสนะคะที่มาช่วยในวันนี้นะคะ ขณะติดภารกิจนะคะก็ยังมาช่วยเรานะคะ จะมูจิแปะเดลเลยรู้เซอร์นะ วันนี้เราก็ได้กล้วยนะคะ จากบ้านทองคูณนะคะ แล้วก็ มันแก้วนะคะ1ถุง ว่ามาเมื่อเช้าเหมือนพี่ชายน้อยจะเหนื่อยมากค่ะ พยายามลุกเองค่ะ
อยู่ดีก็ไม่มีแรงเฉยเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะความชะล่าใจของเขานะคะ ที่คิดว่าตัวเองลุกขึ้นได้แล้วก็เลย
ไม่เขานอน
มานอนตรง
ไม่ได้นอนตรงนี้ไงนอนที่ราบไง
ใช่ค่ะ ปกติเขาจะนอนข้างบน
ใช่
อาจจะคิดว่าตัวเองยังไงก็ลุกขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาลุกขึ้นได้หลายวันแล้ว เขาก็เลยลงมานอนมาลงข้างล่างนะคะ
เราก็มารอลุ้นช่วงเย็นอีกนะคะ ตอนที่เดินกลับไปนอนที่บ้านนะคะ
นี่โยนมาทางนี้มึงเอามาใกล้ๆมันเนี่ยมันยังมันบ่แล่นตั้มดอก
โอ้หา
มันมาหันมันฉีมันเนาะมันจะกินได้ไง
เมื่อก่อนพี่คำน้อยนะคะจะไม่ชอบแมคโครนะคะเดี๋ยวนี้เป็นมิตรกับแมคโครแล้วนะคะ
นั่งแล้ว
ประมาณตะปัดนาทีตะปัดนาที เราดูเวลาเอาสายพานออกเลย
เดี๋ยวอีกสักแป๊บนะคะแล้วก็จะเอาสายพานออกแล้วนะคะ เพราะว่าพี่คำน้อยลุกขึ้นได้แล้วนะคะ แล้วก็มานั่งอยู่ห่างๆนะคะ เผื่อเขาวิ่งมาจะได้หนีทันนะคะ ว่าเขาเคยวิ่งนะคะ
หมอปะกัวหมอนั่นจีดุม แล้วก็กินแล้วมันไงอันนี้จีวรนั่น
ตอนนี้พี่คำน้อยจะกินอย่างเดียวนะคะ กินเอาแรงนะคะ
หมอนัทจีน่าหมอนัท
ไอ้เปิดแล้ว
หมอนัทนะจีน่า
เขาก็เดินออกเองนะคะ เดินออกจากรถตักเองนะคะ เราก็ต้องมารอดูอาการว่าเราจะเอาไปไว้ในโรงพยาบาลหรือเปล่า หรือว่าเราจะเอาไปกลับบ้านเลยนะคะ เอาไว้ในโรงพยาบาลก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะว่า
น่าจะกลับบ้าน
เราไม่ได้อยู่ในโครงการของโรงพยาบาลนะคะ
ตอนเย็น เดี๋ยวแม่จะไปปรึกษาคุณปู่ก่อน
เราก็ต้องปรึกษาดูควานแล้วก็
ไปถามคุณปู่
คุณหมอนะคะ คุณหมอกลับบ้านหรือเปล่านะคะ เห็นคุณปู่กีดบอกนะคะ
ปู่ เราจะเอากลับบ้านหรือจะให้อยู่นี่คะ
กันไหนปัวแต้มแกจีดุงให้ดอกบนแน่บ่บื้อเนอะ
ก็รอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ
อยู่ว่าภาษาไทยอันนับสองหนึ่ง
จะเอากลับบ้านครับผม
ลูกมา
โอ้ตามมาดูจะประมาณตี 3กว่าๆนี่แหละ
ก็คุณปู่ว่าจะ
ตามมาปลุกคนเดียวมันไม่ลุกเลยตาประมาณตี 4ตาก็โทรกลับ
ก็คืออยากเอากลับบ้านนะคะ ก็รอดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ดีกินดีก็จะพากลับบ้านนะคะก็คือจะไม่ให้นอนอยู่นี่แล้ว
ตาต้องตื่นขึ้นมาดูทุก วัน
แล้วก็ ถ้าเขา
แอบดู
โอเคอาการไม่ไหวแล้วก็จะให้อยู่นี่ต่อนะคะ
เขานอนไหม
อยู่ใกล้มือคุณหมอนะคะ จะได้เพื่อความปลอดภัยของ เขาเองนะคะ
ครับลุกขึ้นได้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝาก
เดี๋ยวกลับบ้านครับผม
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ